ครับกรมศุลกากรครับเราเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการอำนวยความสะดวกส่งเสริมการค้าทางด้านเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ต้องทำหน้าที่ในการป้องกัน สิ่งที่ไม่ดีที่จะเข้าสู่ประเทศไทยเข้าสู่สังคมในประเทศครับ ระบบที่ทำทั้งหมดเรียกว่าระบบภายใต้ระบบ e-customs นะครับก็จะมีระบบงานที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์หลายงานนะครับยกตัวอย่างเช่น e-tracking ซึ่งประชาชนจะได้รับความสะดวกในการที่จะ ติดตาม สินค้านะฮะที่มีการจัดส่งเข้ามาในประเทศหรือส่งออกไปยังต่างประเทศครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีระบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ทั้งระบบนะครับ ตั้งแต่การเริ่มรับส่งของหรือรับของนะครับไปจนถึงการชำระจ่ายค่าบริการที่เป็นค่าภาษีทำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้ทั้งหมดทั้งระบบครับ เราจะ พัฒนาระบบการให้บริการอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ในลักษณะที่เรียกว่าเป็น next normal นะครับเพื่อลดการ ต้องมาพบปะกันนะครับโดยใช้ระบบ Digitalization ให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ พวกเรารู้สึกดีใจภูมิใจและต้องขอขอบคุณสำนักงานพัฒนา รัฐบาลดิจิทัล ในการที่จัดให้มีการมอบรางวัลในครั้งนี้ครับ